ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เกตมรีโรจนประดิษฐ์ค่ะ สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ก็ได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งจาก Miss Clara Plus นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับทีม Miss Clara Plus ได้มามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์กับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Pin เป็นรายการที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมทุกท่านห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีเกร็ดความรู้เรื่องความสวยความงามมาฝากกันนะคะพี่ไทยคะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับดารารับเชิญหรือว่า <laughs> นางงามรับเชิญของเรานะครับ แม่ติดดารา
เขาใช้นางงามรับเชิญเลยจริงๆ
นางงามรับ อ่านะครับ วันนี้การันตีได้เลยว่ามีตำแหน่งประกันเลยว่านะครับ เกือบสูสีกับมิสคาราพัสเลยนะครับ
เขาคนนี้เขาไปเวทีไหนเขาได้ที่หนึ่งตลอดนะ
เพราะว่า แต่มาเจอของของเรานี่สิ มาจากเหนือนี่ โอ้โห ออร่ามา
ก็มีเลขหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ใช่ ใช่
กับงานประกวดมิสคาราพลัสนะคะ อย่ารอช้าดีกว่า
ที่ผ่านมานะครับ
ไปพบกับเขาดีกว่านะคะ ต้อนรับค่ะ คุณฝ้ายเกตโมรีโรจนประดิษฐ์ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
รับ สวัสดีครับน้อง Fai น้อง
โอ้โห
Fai น้อง Fai
คือ งามมากอ่ะ คือแบบว่าจนเรารู้สึกว่าเราหมองเลยอ่ะ
น้อง Fai เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพค่ะ คุณแม่เป็นคนลพบุรี
คนกรุงเทพ โอ้โห คุณแม่ฝากขนมาให้เพียบเลยนะครับ คุณแม่
ไม่ใช่คือเขาก็ต้องมีสุขภาพดีไง
นี่ขนาดขนเยอะนะ
ทำไมฮะ
ผิวนี่ยังเห็นว่าขาวเนียนเลยนะ
เนียนใช่ ใช่
นี่ครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีขนนี่คงจะเนียนมากกว่านี้อีก
เนียนมาก ถูกต้องใช่
นะครับ
หน้าสวยมาก
รู้จักกับคาราพัสได้ยังไงครับ
รู้จักกับตัวคาราพัสคือตอนแรกจะมีตัวเดิมที่เป็นผลิตผลิตภัณฑ์ตัวเดิมค่ะ คือเคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าที่ได้ลองกินจริงๆเลยจริงจังก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ่า
เป็น
คารา
คารา
คาราพัส
พัสคุณ
พัส
ใช่ค่ะ
คุณถูกต้องคุณโชคดีแล้วครับ ที่คุณรับทานคาราพัสก่อน
ใช
ใช
นะครับ
่
อ่่า แล้วไงครับ ตอนนั้นคุณมีปัญหา
ก็เป็นปัญหาทั่วไปค่ะพี่ไทยของผู้หญิงแต่ว่าอย่างวัยอย่างฝ้ายยังเด็กอยู่เนาะยี่สิบกว่าๆเองก็จะมีปัญหาเรื่องจะปวดท้องค่ะเวลามีรอบเดือนจะเป็นพวกนี้มากกว่าปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ่า ครับผมคือได้แนะนำจากเพื่อนหรือว่าแนะนำใครแนะนำให้รู้จักกับ
โอ้ใช่ใช่
คาราพลัส
คือจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์คาราพัสต้องบอกว่ามีขายเยอะมาก
ครับ
คือตามท้องตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีวางขายเวลาเราเข้าไปถามเงี้ยไปถามเขาเขาก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ว่าแบบเออตัวนี้กินดีนะแล้วมันจะช่วยได้จริงแบบเห็นผลในระยะยาว
วันก่อนพี่เคยไปถามไอ้สาวเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ถามว่าเออรู้จักคาราพลัสไหมเขาบอกว่าเขาเคยเขาเขาทานอยู่แต่ที่เซเว่นไม่มีขายต้องไปซื้อไปซื้อแถวตามตลาดนัด
ใช่
<laughs> มีมีขาย
ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็ม
เออี นะแปลกมากเลย
ใช่คือจะมีร้านขายเยอะมากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คือในปัจจุบันที่ Fai เดินไปไหนคือคือหลังจากที่เราได้รู้จักใกล้ชิดอ่ะคือเราก็จะสังเกตใช่ไหมคะคือ
อ่า อ่า
จะเห็นได้ชัดว่าเกือบทุกร้านอ่ะจะมีผลิตภัณฑ์ของคาราพัสขายแล้วก็
ครับ
ที่บ้านฝ้ายค่ะเป็นคนลพบุรี
ไม่
คุณแม่เป็นคนลพบุรีคือพอเวลาเราไปลพบุรีอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเราได้ตำแหน่งตรงนี้มาคือน่าแปลกใจที่แบบพอเราได้ตำแหน่งเราถึงรู้ว่าใครๆก็ทานใครๆก็รู้จักใช่
ทานอยู่เออเนี่ย
จริงๆนะ
ฉันก็ทานอยู่เออสวยจริงๆเว้ยมันตั้งแต่มาทานคาราพลัสรู้สึกว่ามันสวยขึ้นจริงๆเว้ยไอ้ฝ้าย
เออ ค่ะ ใช่แล้วคือ คนต่างจังหวัดทานเยอะมากนะไม่ใช่แค่ในคนกรุงเทพนะคะใช่คือคนรู้จักเยอะมาก
อ่า ใช่ครับ
ดังมากเลยใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ใช่ค่ะ
แล้วแตอนก่อนนี้คือรูปร่างหน้าตาเราเออเป็นยังไงเป็น
เออแต่ก่อนเรามีปัญหายังไงอ่ะนอกจากปวดท้องประจำเดือนเนี่ยเรื่องของภายนอกอ่ะเราเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
คือฝ้ายจะมีปัญหาคือเป็นคนแพ้ง่าย แพ้ง่ายคือ
โดนนิดอะไรหน่อยคือแพ้หมดเลยเหรอ
เรื่องผื่น
อ๋อ
พวกเนี้ยค่ะผื่นแล้วก็จะมีลมพิษด้วย
อ๋
อืม
ใช่ลมพิษแต่คือลมพิษนี่ไม่ไม่รู้ตัวว่า
อ เป็นภูมิแพ้เนาะ
แพ้อะไรคือพอเขานึกอยากจะขึ้นเขาก็จะขึ้น
อ๋อ
ค่ะแต่พอกินตัวเนี้ยดีขึ้นนะ
อือหือ
หน้าอ่ะกล้องซูมหน่อยแล้วคือเขาเนียนมากเลยคุณผู้ชมค่ะอยากจะรู้เคล็ดลับทำไมเขาไปทำอะไรมาทำไมถึงเนียนนี่เขาบอกอยู่ตรงหน้าแล้วนะเพราะคาราพัส
นี
โอ้เป๊ะม่ากเป๊ะเวอ
ตาเนี่ยตานี่แบบว่าเหมือนตุ๊กตาบายเลยนะฮะ
ร์ เป๊ะเวอร์เป๊ะจริง
ตาสวยยิ้มสวย
ยิ้มสวยสวยมากนี่แหละค่ะเคล็ดลับความงาม
นะครับนี่สมแล้วครับที่รองอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่
นี่นี่คือมาจากผลผลิตจาก คาราพลัสทั้งนั้นนะครับ
คาราพัส ใช
คุณป้อง
่ ใช่แล้วนะคะ
คุณเองก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> คุณก็มาจากคาราพลัส
เป็นผลผลิตจากคาราพัสนี่แหละค่ะ
ขาวๆอย่างเงี้ย
ถูกต้องอ้าวคุณฝ้ายถ้าอยากจะให้ฝากบอกอะไรถึงกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะที่อยากจะสวยอยากจะใสอยากจะแบบว่าเด้งเหมือนกับเราอย่างเงี้ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะเชิญเลยค่ะ
อืม
คือสำหรับฝ้ายฝ้ายว่าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะ คืออย่างที่บอกว่าในท้องตลาดคือฝ้ายรู้จัก คือเราไปเดินซื้ออะค่ะ เดินซื้อของแล้วเขาแนะนำมา คือตอนแรกอาจจะตกใจนิดนึงที่แบบ เอ้ยราคา คือ เราไม่เคยทานอ่ะ
ราคาทำไมถูกอ่ะ
เราไม่เคยทานอ่ะ แล้วก็แบบ
อ่า
ราคามันจะต่างกันกับผลิตภัณฑ์อย่างอื่นใช่
ของอ่าอย่างอื่นอย่างอื่นเขาแพง
ใช่แต่พอเรามาทานตัวเนี้ยเราก็เออมันมันได้ผลจริง
เออ ได้ผลจริงนะฮะราคาประหยัด
ในระยะยาวแต่ว่า คือในบางคนที่ไม่รู้จักอะค่ะอาจจะมองว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะคล้ายๆกับตัวอื่นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เหมือนกันในคุณสมบัติที่เขาบอกไว้อะค่ะคือมันได้ผลต่างกันนะเพราะก่อนที่จะมาทานตัวนี้เคยทานตัวอื่นมาก่อน
อืม
อ่า
ใช่แต่ว่า
แล้วเป็นไงครับไม่ค่อยได้ผล
อืมอืมมันไม่ค่อยได้ผลค่ะ
อ่าฮะ
คือหรือเราเป็นคนใจร้อนก็ไม่รู้นะแต่คือ
แล้วมาทานคาราพัส มาทานคาราพัสปุ๊บกี่วันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมันเปลี่ยนแปลงได้ผล
เปลี่ยนแปลงได้ชัดเลยอ่ะ
จริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผลชัดแล้วนะคะ
นะ
คือจริงๆอ่ะหนูจะเป็นคนมีปัญหาเรื่องเลือดด้วย
อ่า
ค่ะ
ใช่แล้วรอบเดือนจะค่อยมาจะมาไม่ค่อยตรงแต่พอทานตัวเนี้ยมันช่วยนะคือมันมาจะมาตรงใช่ค่ะคือมันจะมาตรงแบบเป๊ะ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 
อือหือ เป๊ะเลย นะครับ การขับทงขับถ่ายเป็นยังไงครับการขับถ่ายโอเคไหม
ใช่ โอเคไหมโอเคนะคือเออหนูมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ทานผักไง
โอเค แล้วการ การการก่อนที่จะมีรอบเดือนเรารู้สึกเราปวดท้องหลังจากที่เรารับประทานคาราพาสไปแล้ว
ไม่เป็นค่ะปวดท้องไม่ค่อยเป็นแล้ว
ว่าหลังจากที่เรารับประทานคาราพาสแล้วมันไอการปวดท้องมันก็
ไม่ไม่เป็นแล้วค่ะ
ก็หายไป
ใช่ไม่เป็นแล้ว
นะครับ
นี่ไง
คือช่วยได้เยอะเรื่องปวดท้อง
แล้วสังเกตอ่าอาการจาก สิ่งที่มัน ออกมาจากภายอ่าขับออกมากายเป็นไงบ้างอะฮะ
ขับออกมาจากร่างกาย
จากร่างกาย คือหมายถึงเวลาขับถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่า
ทุกอย่างที่ขับออกมาอ่า
ทุกอย่างเลย ก่อนมีประจำเดือนก็มีปัญหาเรื่องตกขา
อ่
ใช่อ๋
ว มีกลิ่น
า
มีอะไรอย่างนี้
อ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
หรือเปล่าคะ
ดีขึ้นนะอันเนี้ยดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด
ครับ
อืม
ว่าเออดีขึ้นจริงๆแล้วก็อย่างเช่นเรื่องตกขาวใช่ไหมคะคือฝ้ายจะเป็นคนใช้แคฟรีประจำพี่ป้องแผ่นเล็กๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะคือถ้าเกิดกินตัวเนี้ยบางทีคือไม่ต้องใช้นะ
อืมมันจะ
อ่า
เออ
มั่นใจ
ใช่
มั่นใจเลย
ขึ้นเรื่องของกลิ่น
ใช่คือไม่ไม่ต้องใช้เลย
อืม
ใช่
นี่ เห็นไหมล่ะ
ประหยัดค่าแคฟรีด้วย
เออ แล้วคือเราไม่ต้องมานั่งลำบาก
อืม
คือแบบจริงๆแล้วมัน แล้วมันดีจากข้างในด้วยไง
และที่สำคัญตัวเนี้ยมันมีไอ้นี่ไงวิตซี
อ๋อ วิตามินซ
วิตซีคือี ช่วยให้ฝ้ายไม่เป็นลมพิษนะ
ภูมิแพ้ด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยป่วยด้วย
อ๋อเรื่อง อ๋
อ่าไม่ป่วย
แล้วคือเราทำงานอย่างเงี้ยคือมัน
อ มันต้องใช้ผิวพรรณหน้าตา
มันมันหนักอ่ะใช่พอมาทานวิตซีเงี้ยมันไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอะไรคือแบบแข็งแรงขึ้น
อืม
ค่ะ
นี่ไง
แล้ว เดินไปไหนมาไหนมีคนทักไหมทำไมเฮ้ยน้อง Fai สวยขึ้นหรือเปล่าผิวพรรณสะอาดขึ้นคุณไปขัดหน้าไปทำผิวหรือไปฉีดไอ้กูต้งกูต้าอะไรมาหรือเปล่า
เออเออใช่ เออ จะ เออใช่ใช่
ก็มีนะคะคือหลายๆคนเขาเห็นเราทำงานอยู่ตรงเนี้ยเป็นนางงามด้วยทำนั่นทำนี่เขาก็จะมาถามเคล็ดลับประจำว่า
อืม คุณต้องไปทำ
เออทำอะไรไปหาหมอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
หมดเงินคงไปเยอะละสิ
เราก็เอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็หาว่าเรากักนะแต่คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะก็แค่ทานคาราพาส
อ่า ค่าค่าพาสอย่างเดียวโอ้โหทุกคนแบบว่าเชื่อไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ต้องเชื่อแล้วล่ะเพราะว่าเรามีตำแหน่งการันตีอ่ะต้องเชื่อ
อ่า
นี่ไงการันตี
แล้วเราแนะนำไหมให้แนะนำให้เพื่อนๆในมหาวิทยาลัยหรือว่าเพื่อนๆของ
แนะนำค่ะแนะนำ
อ่า
แนะนำให้จริงๆอ่ะคือพอตอนแรกเราซื้อทานอยู่แล้วแต่ว่าพอเข้ามาประกวดอ่ะ ได้ไปทานคือทุกคนที่เข้ารอบจะได้ไปทานสิบห้ากล่องเราได้แบ่งไปให้คุณแม่ทาน
อ่า
อ๋
ด้วยคุณแม่ก็ชอบ
อ๋
อ
นะคุณแม่
ที่ลพบุรีใช่ไหม
อ
ใช่คุณแม่เขาอายุเยอะแล้วค่ะก็วัยทองช่วยด้วย
คะ
อ่า
อืม
นะเออเรื่องวัยทองช่วย
คุณแม่โทรมาหาเราแม่เล่าให้ฟังไหมว่าเป็นไงบ้างคุณแม
วีน พวกเวียงพว่กวีนพวกอะไรต่างๆนี่
โอ้
คุณแม่
อารมณ์มันหาย
ใช่ใช่
โอเคนะโอเคขึ้น
ไปเลยนะ พอยิ้มแป้นเลยไหม
คือ หนูก็ไม่รู้แต่ว่าคือแม่เขาบอกว่าโอเคขึ้นอ่ะเขาบอกว่าดีขึ้น
อ่า
ค่ะ
แม่โอเคไม่เท่าไหร่แต่พ่อโอเคป่ะล่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
ถ้าพ่อโอเคนี่ก็
<laughs>
ก็จบก็จบ
แสดงว่าอ่า
ค่ะ
นะครับ
<laughs> ใช่แล้วอ้าวสุดท้ายนี้นะคะเคล็ดลับความงามอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะคาร่าพลัสนะคะและนี่คือผลผลิตจากคาร่าพลัสออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ่า นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์คาร่าพลัสนั่นเองนะคะจาก Star Sunshine ตอนนี้โปรโมชั่นด้วยหนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทซื้อสี่กล่องแถมหนึ่งกล่องนั่นหมายความว่า
ในราคาสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท
ห้ากล่องนะคะในราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทถูกมากๆนะเพราะบางบางทีเนี่ยเอ่อก่อนจะได้ราคาเนี้ยได้แค่กล่องเดียวสองกล่องเองนะแต่อันนี้คือแบบได้ถึงห้ากล่องเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเลยนะคะรีบรีบโทรมา
ใช่ สองพันสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงของคุณนะครับโรคภัยไข้
เกินคุ้ม
คุ้มคุ้ม
เจ็บไม่มี
ใช
และก็ผิวพรรณสวยนะครับ
่
ผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดับกลิ่นอย่างเงี้ยคุณไม่เอาเหรอครับ
ก็นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยนะคะเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะคะคุณฝ้ายเกตโมรีค่ะขอบพระคุณ
น้องฝ้าย
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับน้องฝ้ายเกตโมลี
ะขอบคุณค่ะ
และสำคัญนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะรายการของเราด้วยนะคะกับนี่เลยค่ะชุดเครื่องเพชร
เกตโมลี เพชรจากร้านเจมส์เซ็นเตอร์นะครับบายคนึงนิดบรร
นี่
บรรลือฤทธิ์
ลือฤทธิ์ครับผม
นี่เป็นสร้อย
ถ้าสนใจนะครับสนใจอ่าอยากจะได้เพชรเป็นเขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นทรัพย์สินนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็จะ
ราคาย่อมเยานะครับ ใครพูดถูกหู
ค่ะ
หรือว่าพูดจาไพเราะก็ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โห ป้าดดีมากเลยทีเดียว
ก่อนที่จะลดห้าสิบแล้วก็บวกไปสามร้อย
บวกไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยลดนะเอาวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการครับ
They say she needs to slow down.